หลังจากที่ทางบริษัท True Move H Universal Communication ได้มีการ สนับสนุนจากทาง หก สถาบันการเงินนะคะ ทางบริษัท True มีการแจ้งมายังกสทช.ว่าจะชำระเงินค่าประมูลงวดที่หนึ่ง พร้อมกับมีการส่งมอบแบงก์การันตีภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ ทีนี้ก็น่าสนใจว่าแล้วบริษัท Jazz Mobile Broadband จะดำเนินการยังไงต่อนะคะคุณนันทินี
เป็นเรื่องที่ต้องสร้างความเชื่อมั่นต้องเร่งมือเลยทีเดียวนะคะซึ่งทางด้านของเลขาธิการกสทช.ค่ะได้มีการพูดคุยกับผู้บริหารของ แจส นะคะซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าภายในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้ค่ะจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนค่ะ นายถากร ตันทสิทธิ์เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.เปิดเผยว่าเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาค่ะได้หารือร่วมกับผู้บริหารระดับสูงของบริษัท แจส โมบาย บรอดแบนด์ จำกัดซึ่งเป็นบุคคลใกล้ชิดของนายพิษโพธารามิกประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Jasmine International จำกัดมหาชนและบริษัท แจส โมบาย บรอดแบนด์ ค่ะ โดย แจส ระบุนะคะว่าจะให้ความชัดเจนแก่กสทช.ในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้ว่าจะชำระค่าใบอนุญาตคลื่นความถี่ย่าน เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์งวดที่หนึ่งจำนวน แปดพันสี่สิบ ล้านบาทพร้อมหนังสือรับรองจากสถาบันการเงินหรือว่าแบงก์การันตีตามกำหนดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้หรือไม่ซึ่งจากการหารือก็ทราบว่านายพิษกำลังอยู่ระหว่างการเจรจานะคะกับสถาบันการเงินเพื่อขอวงเงินกู้และออกแบงก์การันตีให้กับแจสค่ะ จากการหารือนั้นนะคะทางแจสระบุว่าไม่อยากที่จะตอบโต้กระแสข่าวที่ระบุว่าแจสจะไม่สามารถหาเงินและแบงก์การันตีมาชำระให้แก่กสทช.ได้ทันเวลาค่ะแต่ว่าแจสจะมุ่งหน้าเจรจากับสถาบันการเงินต่อไปนะคะเนื่องจากก่อนหน้านี้ที่แจสให้ข่าวว่าธนาคารกรุงเทพจะให้การสนับสนุนทางการเงินกลับถูกผู้ที่ไม่หวังดีนะคะสกัดไม่ให้แจสได้รับวงเงินกู้จากธนาคารในช่วงที่ผ่านมา นายถากรก็บอกว่าขณะนี้จะยังไม่ติดต่อให้แจสมาจ่ายเงินนะคะเพราะว่ายังไม่ถึงกำหนดเวลาการชำระเงินซึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมแต่หากภายในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มีนาคมนี้แจสยังคงเงียบอยู่นะคะกสทช.ก็คงจะต้องมีการทวงถามทางแจสอย่างเป็นทางการว่าจะมาชำระเงินประมูลดังกล่าวเมื่อไหร่หากไม่มีการชำระเงินกสทช.ต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเช่นยึดเงินหลักประกันการประมูลจำนวน หกร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทพร้อมเรียกค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นต้นค่ะ ก่อนหน้านี้นายถากรระบุนะคะว่ากสทช.ได้รับการได้รับนะคะข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ของบริษัท แจส โมบาย บรอดแบนด์ ว่าหาก แจส จะชำระแบงก์การันตีไม่ครบเต็มจำนวนของวงเงินประมวล ของวงเงินนะคะจะได้หรือเปล่าซึ่งทางสำนักงานกสทช.ก็ได้ตอบกลับมานะคะว่าขอให้ แจส มาชำระตามเงื่อนไขเพื่อให้เป็นหลักฐานก่อนแล้วหลังจากนั้นจะนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมหรือว่ากทค.ค่ะให้พิจารณาว่าจะสามารถกระทำได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามนะคะ หากไม่ชำระทางผู้ชนะการประมูลจะต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด รวมถึงค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้น หากจะต้องมีการจัดประมูลคลื่นความถี่ใหม่เต็มจำนวน และจะกลายเป็นผู้ขาดคุณสมบัติใบอนุญาตประกอบกิจการเดิมที่ได้รับจากสำนักงานกสทช.ที่ใช้ประกอบกิจการอยู่ในปัจจุบันด้วย พร้อมส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของบริษัทด้วยเช่นกันค่ะ